ฝากรุ่นน้องหน้าใหม่ของเราด้วยนะครับครับเรียกว่าวัยนาเทียบอร์ดู่นะครับสถานการณ์ย uh um> ัไงบ้างก็เป evet ็นวัยเรื่องแรกของพี่บอยครับและก็เป็นวัยเรื่องแรกของพี่ด้วยในฐานะผู้จัดครับก็คมเดือนนะครับก็ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงอีพีที่สามแล้วก็กำลังเข้มข้นเลยเนาะเป็นเนาะเข้มข้นมากแล้วพี่แตกอะไรนะเรียก็กระแสดีมากตอนนี้อยู่ก็น่าจะเป็นเพราะว่าจังหวะดีด้วยมั้งครับแล้วก็ตัวเรื่องเองก็ ต้องบอกว่ามันเจ็บจนสุดนะหลายคนก็อาจจะดูไปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันมันเป็นเหมือน v o ย c ์ของตัวเองที่มีต่อภาพสังคมภาพการเมืองอะไรอย่างงี้มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่ามันมันดูแล้วมันน่าติดตามมันก็ั่างตรงกับสถารบังเอิญตรงกับทถานกากา์ตอนนี้ด้วยบังเอิญขึ้นใต้แต่ก็ดีฟิดแบ่ดีมากเพราะว่าเออตอนนี้ก็ออนมาสักทีก็ทับ ยิ่แบบงดีกว่าทวกเราคิดไปเยอะเลยเพราะว่าก็มีแฟนๆคนไทยแบบคอมเมนต์อะไรแับเยอะเยอะมีแฟนเยอะด้วยแฟนเยอะแล้วก็ญี่ปุ่นซื้อไปแล้วแล้วก็มีอีกสามประเทศกําลังกําลังจะติดดิวติดดิวอยู่ภายในวันสองวันนี้ครับก็เมกะใต้ก็นม่ได้อยูการแล้วก็จะมีอีกประเทศสองประเทศในเขตเอเชียที่กําลังกําลังไปดิวส่านีไหนนะจัดรอเกินคาดจัดรองเลยจริงโอ้โหจริงๆริงมันก็เกินคาดหวังตั้งแต่ได้ ทีมงานทุกคนพอเพงแต่ได้การแสดงทุกคนได้พุ่มกลับได้ทีมงานทุกคนมันก็เกินคาดหวังแล้ว,วและตอนแรกเั้งแต่อ่านบทก็ค,คิดว่าแหมมันเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่คนอยากดูนะครับต่อให้เป็นคนแฟนบีแอลก็ดีไม่ใช่แฟนบีแอลก็ดีมันเป็นดรามา่าโรแมนติกที่มันเนื้อหาสาระมันน่าติดตามอะ่ะแต่ทุกตอนมันก็มีการทวิสต์การเทินการหักมุมอะไรตลอดเวลาเลยครับ แต่ก็เห็นที่ดาวันก็แบบว่ามันไม่ได้แบบยัดเยียดความเป็นขนาดนั้นแต่ก็ยังเป็นความเป็นแบบมันมีความเป็นต่างก็พยายามนะแล้วก็สิ่งที่ดีใจเขาบอกว่าบางทีแค่สาวๆต่องกับสาวๆวีแบบแค่มองหน้ากันก็ฮ็อปแล้วอ่ะเขาบอกเออแบบว่าความฮ็อปเันมาเองอ่ะเจะเป็นยังไงบ้างอ่าครับก็ดีใจดีใจมากที่ว่าแบบมีแฟนๆเยอะมากตอนแรกก็เห็นว่ามีคนไทยอ่ะเชียร์เยอะอยู่แล้วแต่ที่แบบเกิน ความค่าไหนค mm ือ international fans ซึ่งเยอะมากเห็นแบบในคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆหลายประเทศเลยใช่ไหมครับใช่ครับเห็นมันมีอินเดียมีมาเลยมีมาเลยแล้วก็พวกสาวอเมริกาต่างๆอย่างใต้ต่างๆเยอะมากครับครับต่าวกล้องไหนๆมัก็ยังไม่สนใแบบโชว์นิโชว์หน่อยเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูไม่ต้องกลัวี e ีที่สามที่มือน้อมบอกว่าเป็นมาเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูมันต้องเรียกว่าต้มยำกุ้งะใส่ทุกอย่าง พี่วเลยสปอร์ตัดไม่ถึงเรื่องอะไรฮะความแบบฟินต่างๆอ๋อก็อย่างที่พี่หนูบอกแหละตอนนี้คือพออีพีสามเนี่ยใครบางคนการเมืองมันก็เดินไปส่วนความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครเนี่ยมันก็ค่อยๆแน่นแฟ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนึ่งจุดที่มันจะต้องหวานบอกว่ามันก็เต็มที่เต็มที่แล้วก็เต็มที่สี่ก็สี่ก็เริ่มหวานมากแล้วสี่เป็นอีพีปลดขที่เลย อะไรถ่ายเป็นแฟนพี่บอยนี่อยากให้ดูอีพีสี่พี่บอยนี่แบบสุดๆไม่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 แบบเหมือนบทมันเล่นยากแล้วก็พี่บอยก็แบบเต็มที่ถ่ายทอดออกมาได้แบบถึงใจอ่ะดูแล้วมันโดนใจคถ้าไหนคุณบอกจะไปไต่ก่อนทีไหนนะเพราะอีกฝั่งเขาก็เหมือนจะลุกมาตลอดเลทีทีสี่ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วฮะใช่ว่่าออนใช่วว่่าาดนกใช่ว่่าออนทีทีสี่ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วฮะใช่ใช่ทีทีสี่ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วฮะเพราะว่าคือ ตอนไทยดูอีพี3ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราหมอนรองแบบเริ่มแบบมีความรู้สึกแปลกๆกับตัวเองเงี้ยแต่พออีพี4 e เริ่มเริ่มเริ่มแบบ,บแนะมีปฏิสัมพันธ์กับแล้วมีปฏิสัมพันธ์กับแล <c oughs> ้วปฏิสัมพันธ์กับใค <c oughs> รกับใครถือว่าอีพี4มีตัวละครพิเศษด้วยนะพี่อันนี้ต้องรอดูจิเกตจิเกตอ่ต้องไปดูต้องไปดู มันจะเข้มข้นกันเรื่อยๆพอสี่มันก็จะหักมูห้าก็จะหักหกก็จะหักถักปทิแ <c oughs> บแปดอ่ะตรงๆมันถึงจบเลยใช,ใช่ไหมใช่ครับแต่ข <c oughs> ึ้นบุกเองนี่มีแฟนๆจะเป็นเข้ามาแบบเซ <c oughs> ลเข้ามาพูดคุยกันตลอดตลอดแล้วก็มีคนเขียนเข้ามามีแฟนบอยกีแฟนเบนเขียนเข้ามาถามมาบีเอ็มรู้มาอะไรเงี้ยเออก็ก็ดีใจนะครับที่ที่ที่เออ่แฟนๆแบบตอบรับดีแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามันรู้สึกว่าชอบความเส้นเรื่องที่มันแปลกใหม่ แล้วก็วิธีความสัมพันธ์สร้างสัมพันธ์ของตัวละครที่มันรู้สึกว่ามันมันเป็นธรรมชาติเป็นเร่องหยาดเยดใช่เป็นเร่องหยาดเยดว่าต้องแบบชอบกันรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นรักต่างวัยด้วยเออเนาะมันก็น่าสนใจหลายอย่างเพราะส่งที่บ่อยเพราะเรานะในเรื่องเพรว่าคือด้วยความที่ในเรื่องผมก็เล่นเป็นอายุเท่านี้ส่วนเขาก็เล่นเป็นรักต่างวัยนะและกระบวนการที่เราแบบสายตาที่มีให้เขาหรือว่าการดูแลพร้อมให้เป็นแบบเหมือนกับผู้ใหญ่ดูแลเด็กประมาณนึงนะครับผมแ เป็นขาอบอุ่นเลยนะในเรื่องอุ่นครับชีวิตจริงพี่เขาเนี่ยนะคุณช่าก็เช่าอบอุ่นครับอบอุ่นครับแล้วอย่างน้้งเบนแค่ใส่เรียว่าในเรื่องนี้คือเหมือนไม่ค่อยใสหวานเลยนะเหมือนใสลุยสม่สนใจในเรื่องเลยก็เราเป็นสายวางแผนก็ลุยๆบ้างแต่เดี๋ยวจะมีคนลุยแทนยังไงครับก็ต้องรอดูวันนี้ต้องรอดูมันมาแน่นอนเขาแปลงขับเขามีศัพท์เรียกเบนว่าอะไรนะเป็นแบบว่าเด็กได้ ตัวอะไรเป็นแบบตัวห้างตัวเด้งตัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เป็นตัวลุยอ่ะเออเป็นแบบเป็นตัวเข้าตีอ่ะเออเออสับไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรสับสับกับอะไรพวกภาไปเลยคนเขาไม่รู้ใช่มีคนใช้คําแบบสับนี้เยอะมากเลยเบีนเป็นสายลุยแบบไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้พี่บอยว่างเลยอะไรเงี้ยเก็บทุกเม็ดเก็บตลอดเก็บทุกเม็ดเออ อต้องเป็นก่อนเลยแลวผมก็อยากจะฝากซีรีส์คมเดือนด้วยนะครับสตรีมมิ่งที่โมโนแม็กทุกวันศุกร์10โมงเช้านะครับแล้วก็ฝากด้วยครับก็ผมว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งที่ใหม่ของซีรีส์ซีรีส์เมืองไทยทนะีย่แบบว่าไม่ได้ว่าจะต้องจำกัดแค่ซีรดี้วายหรือบอยเลยนะอะเะผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องอาชีพได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เด่นชัดมากที่สุดในระยะเวลาดูซีรีส์ฝั่งอนะ เกาหลีอะไรเงี้ยจะบอกว่าเออสัาทาซีรีส์อาชีพดีจังอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าก็เป็นอีกอีกอีกหนึ่งงานที่เล่าเรื่องอาชีพแบบเจาะลึกลงไปเลยในแง่ของการเมืองซึ่งไม่ค่อยมีคนท้ำด้วยแล้วก็คือพูดถึงปัญหาเครงสร้า,างต่างๆในขณะเดียวกันเส้นการเมืองก็เข้มข้นแต่ว่าเส้นความสัมพันธ์เส้นความรักเลิฟเลิฟไลน์ลของสองคนนี้มันก็เหมือนตีคู่กันไปแล้วก็แบบผมว่าบทเขียนบทเก่งที่เอาเส้นความรักกับเส้นการเมืองมาผสมกันได้แล้วมันตีกันได้แบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากสอสอหมอหน่องกับสอสอวีแล้วก็ พรมอของสิ่งเรื่องมันจะเกิดขึ้นในเรื่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็ความเข้มข้นความหักลืมแล้วก็ความได้เหลี่ยมการสร้างดีต่างๆของเกมการเมืองแล้วก็ฝากเกมความนะของท่านขมงท่านสองคนนี้ไว้ด้วยครับขอบคุณครับโอมีเมสครับขอบคุณครับ